An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Onslaught. Bloodbath. Double kill.
ไม่ควรจบลงแบบนี้
โอ้โห เดินมาก็เจอเลยร้านแอดมินต้น ที พี เจ็ด สำหรับใครที่สนใจดีเกม ROV เริ่มต้นราคาซื้อขนมฮีโร่ skin rare rune ครบมีให้เลือกหลายแบบปลอดภัยแน่นอน ไปเลือกกันได้ในแอดมินต้น ที พี เจ็ด และสำหรับใครที่สนใจร้านเติมทองสุดคุ้มเติมแล้วได้ skin สวยๆก่อนใคร รวดเร็วทันใจไม่ยากใน Mello Topup ใครสนใจด้านล่างเลยนะ
ครับวันนี้ก็จะพามาดูอารัมสำหรับการ rework skill ใหม่นะก่อนที่จะมีการอัปเดตเข้าเซิร์ฟจริงหรือว่าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะบอกเลยว่าการ rework ครั้งนี้อาจจะมากับ skin ใหม่ด้วยนะครับก็จะเป็น skin ใหม่นะครับที่กำลังจะมาเหมือนกัน อย่าง skill ที่สองนะครับเห็นไหมก็จะเป็นสายใยแบบนี้เลยนะเป็นพลังเชื่อมจิตศัตรูนะครับดึงพลังโจมตีเวทพลังโจมตีแถมตัวที่ถูกเชื่อมเนี่ยจะวิ่งช้าแล้วเราก็จะได้ เอช พี ด้วย ประมาณนั้นส่วน skill หนึ่ง warp แบบนี้เลยนะครับปรับมาใหม่ <laughs> สายพลิ้วจัดนะบอกเลยเวลาเราปล่อยโดนศัตรูก็จะมี damage ด้วยนะ เชื่อไม่ได้มีตัวบังอยู่ ยากอยู่นะเนี่ย ใครเล่นเซียนนี่บอกเลยว่าพลิ้วจัด แต่ว่ามันเอาผม พลังแฝงอะไรครับเนี่ย อันนี้มาเล่นๆเฉยๆนะครับน่าจะเข้ากันได้แล้ววะ อันนี้ monster โอ้โหพื้นที่เยอะนะเนี่ย ถ้ามาเซิร์ฟไทยก็ไม่รู้จะเอาไปเล่นเป็นสายอะไรบ้างนะต้องคิด เรื่องของ item พลังแฝงอะไรใหม่หมดเลยนะ ก็มารอมารอดูนะครับว่าจะ ออกมาเป็นอะไร โอเค กด ulti ไปแล้ว พอดีโอเค เอนโซก็น่าจะถูก nerf นะแต่หน้า ที่สำคัญก็จะเป็น skill ตัวเนาะ ก็จะมีการสร้าง monster รอบตัวนะครับ เนี่ยมันก็จะไปกัด ไปกัดทำความเสียหายรอบๆ นี่เห็นไหม ผิวแบบนี้ มาจากคนใหม่ อื้อหือ stun เยอะเกิน ไม่ได้ขยับเลย ไอตัว นี่เป็นตัวผู้ชายนี่ไป collab กับอิตาจิได้เลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวป้อมหายตัวนี่ก็เท่อยู่นะ
An enemy has been defeated.
กับ ไม่มีใครกันป้อมเลย แล้วก็ไป offlane เฉยเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ปรับมาเพื่อ skin นะ ล่างสองตัว หายตัวแล้วมาเลย เลือด อืม แรงมาก late game ก็จะแรงกว่านี้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะ ไปเจาะแท้งอะไรแบบนี้เข้าหรือเปล่า
Your team has destroyed a tower.
โอเค เดี๋ยวเราเอาป้อมล่างให้เสร็จก่อน เพราะเราคือ offlane ยังไงล่ะ แบบหน้าก็อย่าไปเล่นตามนะครับ มาจาก offlane เนี่ย อาจจะเอาไปเป็น roam ก็ได้ใน patch หน้า ไปเรื่อยเลย เพราะว่าพวกอ่า ซี ซี stun อะไรก็ไม่มีนะ อาจจะยากนิดนึงนะ ถ้าเอาไป mage เนี่ยอาจจะ เติม damage ช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ดูกัน
An ally has been defeated.
มาดิ
Your team has destroyed a tower.
โอเค มวยอยู่ซ้าย แรงจัด <laughs> มวยปล่อยแค่ skill สองคือแบบโอ้โหเกือบตาย ดู เฮ้ย โอ้โห
ไม่ควรจบลงแบบนี้
Work ไหมเนี่ย ดาบเวทเนี่ย หายตัว โอเค
Defeated.
เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ของเขาคือการป่วน กลับบ้านสวยไหมครับ skill cooldown เร็ว เอ้า โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
โอเค ก็ประมาณนี้
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
กลับไปกันบ้านก่อน
Victory!
ข้าได้